บางครั้งการเยียวยาใจเริ่มต้นจากการยอมเลิกรา วิธีฟื้นฟูจิตใจหลังความรักพังทลาย เมื่อความรักสิ้นสุดลง เราไม่ได้สูญเสียแค่คนคนหนึ่งไป แต่เราสูญเสียความเป็นเราในแบบที่เคยมีเขาอยู่ข้างๆ คลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจการฟื้นฟูจิตใจจากความรักที่พังทลาย มุมมองจากจิตวิทยาความสัมพันธ์ที่ช่วยเยียวยาหัวใจ และพาคุณกลับมายืนหยัดได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง สำหรับคนที่เคยรักเคยพัง และกำลังพยายามรักษาตัวเอง คุณไม่ได้เดินคนเดียว บางครั้งเราไม่ได้เสียเขาไปตอนที่เขาเดินจากไป แต่เราเริ่มเสียเขาตั้งแต่วันที่เราพยายามจนเหนื่อย คลิปนี้ไม่ได้จะบอกให้คุณลืมเขา แต่จะพาคุณกลับมาเจอตัวเองอีกครั้ง 1. เมื่อความรักกลายเป็นอดีต คุณเคยไหมที่ตื่นขึ้นมาโดยไม่มีข้อความของเขาอีกแล้วเคยไหม ที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโดยไม่รู้จะส่งอะไรไปหาใคร ช่วงเวลาหลังเลิกราไม่ใช่แค่ความเหงา แต่มันคือช่องว่างช่องว่างที่เคยมีใครบางคนเติมเต็ม และตอนนี้มันกลับกลายเป็นเงียบว่างจนแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว 2. การยอมรับไม่ใช่ความพ่ายแพ้ การยอมรับว่าความสัมพันธ์จบลงแล้ว ไม่ใช่ความล้มเหลว มันคือจุดเริ่มต้นของการรักษาตัวเอง อย่ามัวแต่มองว่าเราไม่ดีพอ บางทีเราแค่ดีไม่ตรงกัน 3. จิตใจที่ป่วยไม่ควรถูกซ่อนไว้ใต้รอยยิ้ม เวลาเราเจ็บแขนเราไปหาหมอ เวลาเราเหนื่อยใจเรากลับแกล้งยิ้ม อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ร้องไห้เถอะเสียน้ำตาเถอะแล้วค่อยเริ่มใหม่อีกครั้ง เพราะการยอมอ่อนแอไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญที่แท้จริง 4. การฟื้นฟูจิตใจ เริ่มต้นที่การฟังตัวเอง หยุดฟังเสียงคนรอบตัวก่อน หันกลับมาฟังหัวใจตัวเองว่าเราต้องการอะไร ไม่ต้องรีบมีใครใหม่ ไม่ต้องรีบลืมใครเก่า แค่กลับมาใช้ชีวิตที่มีความสุขกับตัวเองก็พอแล้ว 5. พื้นที่ใหม่ของชีวิตที่ไม่มีเขา แต่มีเรา ห้องนอนที่เคยมีเสื้อผ้าเขา ตอนนี้ว่างเปล่า ร้านกาแฟที่เคยนั่งด้วยกัน ตอนนี้คุณนั่งคนเดียว แต่มันไม่แปลว่าคุณต้องเหงาตลอดไป วันหนึ่ง คุณจะนั่งที่เดิมยิ้มคนเดียว แล้วบอกตัวเองว่าฉันผ่านมันมาได้ 6. เลิกราไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของความรักตัวเอง เรามักทุ่มเทให้ใครบางคนจนลืมดูแลตัวเอง แต่การเลิกราอาจเป็นโอกาส โอกาสให้คุณได้กลับมาเป็นคนสำคัญของชีวิตตัวเองอีกครั้ง หากวันนี้คุณยังไม่โอเค ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้ยังร้องไห้ก็ไม่ต้องห้ามน้ำตา แต่ขอแค่คุณอย่าลืมว่าคุณมีคุณค่า แม้ไม่มีเขาอยู่ข้างๆอีกต่อไป อย่ารักใครมากกว่าที่คุณรักตัวเอง และอย่าลืมกลับมาเป็นความสุขของตัวเองอีกครั้งนะครับ ถ้าเคยผ่านจุดที่รู้สึกหมดหวังจากความรัก ลองแชร์ประสบการณ์หรือกำลังใจไว้ในคอมเมนต์ ใครบางคนอาจได้พลังใจจากเรื่องราวของคุณ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรัก บางทีคลิปนี้อาจเปลี่ยนวันที่เหนื่อยที่สุดของใครสักคนให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ